วันที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 นายรณรงค์ เทพรักษ์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารการทะเบียน เป็นประธานกล่าวต้อนรับนางสาวศิวพร แบ่งลาภ ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาระบบเทคโนโลยีดิจิทัล และคณะศึกษาดูงานจากการไฟฟ้านครหลวง ในโอกาสเข้าพบเพื่อศึกษาดูงาน และเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างกัน โดยมีคณะผู้บริหารของสำนักบริหารการทะเบียนร่วมต้อนรับ พร้อมรับฟังการบรรยายเรื่อง ทิศทางแผนงานโครงการเทคโนโลยีดิจิทัล ต่อมาเวลา 11 นาฬิกา นางสาวกัญญพัฒน์ กลุ่มงาม ผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการทะเบียนและบัตร พาคณะศึกษาเข้าเยี่ยมชมการผลิต และขั้นตอนการทำบัตรประจำตัวประชาชน โดยมีนายจิรวัฒน์ ดุษฎีธาทางกูล ผู้อำนวยการส่วนบัตรประจำตัวประชาชน ให้การต้อนรับและเป็นวิทยากรบรรยายแก่คณะศึกษาดูงานการไฟฟ้านครหลวง ณ ห้องประชุมบัวขวัญ ชั้น 2 สำนักบริหารการทะเบียน อาคารกรมการปกครอง คลอง 9 อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี